โครงการแก้มลิงเวียงหนองหล่มตั้งอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นโครงการที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งมุ่งเน้นการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งสลับกันไป โดยโครงการนี้ทำหน้าที่เสมือนแก้มลิงที่สามารถกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน และปล่อยน้ำออกมาในฤดูแล้งเพื่อใช้ประโยชน์ในการเกษตรและการอุปโภคบริโภคของชุมชน ปัจจุบัน โครงการแก้มลิงเวียงหนองหล่มในจังหวัดเชียงราย ครอบคลุมพื้นที่ สี่ ตำบล สอง อำเภอ กำลังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาและฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินการขุดลอกพื้นที่ และเพิ่มความจุของแหล่งน้ำ เป้าหมายของโครงการคือ การช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ไร่ และประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครัวเรือน ให้มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปี รวมถึงลดพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน
การพัฒนาเวียงหนองหล่มนะเนื่องจากเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนจำนวนมากสองอำเภอสี่ตำบลมีพื้นที่หมื่นกว่าไร่ด้วยลักษณะหนอง หมื่นสี่พัน ไร่เป็นแก้มลิงธรรมชาติข้อจำกัดของการกักเก็บน้ำนะทำให้เกิดหน้าน้ำก็ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้หน้าแล้งก็เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาพรวมของพี่น้องเกษตรกรปัญหาที่สำคัญของเวียงหนองหล่มก็คือปัญหาเรื่องตะกอนดินทำให้การเก็บกักน้ำของเวียงหนองหล่มไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้เต็มประสิทธิภาพก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโครงการนี้การที่เราจะพัฒนาคือหนึ่งเราจะต้องมีการขุดลอกคือเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักข้อสองเรานำน้ำจากน้ำแม่จันโดยทำการทำฝายทดน้ำขึ้นมาใหม่ในลำน้ำจันชักน้ำจากฝายโดยทำระบบส่งน้ำมาอีกสิบเอ็ดกิโลเพื่อมาเติมเต็มในอ่างเก็บน้ำในระหว่างทางเราก็สามารถกระจายน้ำหรือระบบส่งน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรตามรายทางมาด้วยได้หลายพันไร่แต่ตัวหนองเองนอกจากเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เรามีอาคารระบายน้ำจากหลังอีกสองแห่งเราจะมีท่อส่งน้ำที่เชื่อมกันระหว่างตัวหนองซึ่งตัวหนองของเราเนี่ยเราขุดเป็นบ่อขนาดเล็กแปดบ่อแล้วมาเชื่อมโยงกันก็จะทำให้หนองน้ำเรามีความจุเพิ่มขึ้นอีกสิบสองล้านรวมกับของเดิมอีกแปดล้านเป็นยี่สิบล้านคิวพื้นที่ของสี่ตำบลสองอำเภอเนี่ยเราจะช่วยเหลือพื้นที่เกษตรได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่โดยประมาณแล้วก็ประชาชนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ครัวเรือนก็จะทำให้มีทั้งน้ำกินน้ำใช้ทำการเกษตรได้ทั้งหมดเลยตลอดปีนะครับ
จะมีน้ำใช้ตลอดปี จะมีทั้งประมงพวกเลี้ยงควายเกษตรกรทำนาประปาของเทศบาล สามสี่ กลุ่มนี้ได้ประโยชน์ทุกกลุ่มครับก็ขอบคุณกรมชลประทานนะครับที่เอาโครงการตัวนี้เข้ามาให้เกษตรกรหรือในกลุ่มชุมชนของบ้านเราฮะได้ประโยชน์เป็นอย่างมากครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับผม
โครงการแก้มลิงเวียงหนองหล่มเป็นโครงการสำคัญที่มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์ด้านเกษตรกรรมและคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ เมื่อพัฒนาเสร็จสมบูรณ์โครงการนี้จะช่วยปรับปรุงระบบนิเวศเพื่อผลผลิตทางการเกษตรสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและการส่งเสริมการจัดการทรัพยากรน้ำเป็นแบบอย่างของการพัฒนาชุมชนที่สมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน